รสดีผงหมู
หมูสดๆร้อนๆ
ต่อด้วยน้ำปลาราดลงไป เค็มต่อด้วยเกลือ
เราจะกินข้างนอกกันเหรอ
คอหมูมันไม่พอ ราดน้ำมันเพิ่มลงไป พริกไทยผง เค็มยังไม่พอต่อด้วยน้ำมันหอย
โอ้โห
โรยน้ำตาลหวานฉ่ำ เต้าเจี้ยวครับลูก
นั่นคือ
ขยำ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ย่างให้มันคอหมูหยดสายไฟลุกฟูฟู
มันด้วยคอหมู
พอเริ่มเกรียมก็แลน่ากินอยู่นะเออ เพิ่มมะเร็งให้ร่างกายฮ่าฮ่า มีเห็ดมีข้าวโพดอ่อนย่างแก้เลี่ยนด้วยนะ น้ำจิ้มสูตรเด็ด อยากกินแล้วใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่า เนื้อฉ่ำมากมาก
นี่ก็มากินสิ
อื้อหือฉ่ำมาก อ่าอ่าอ้ำ อร่อยเฉย
มันดังมาอีกแค่ไฟแปดละ
อร่อยจับ
สุดยอด